สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ งานวัดนะครับ ทางเข้างานวัด บางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับ งานโยนบัว กำลังจะเข้าไปในบริเวณวัดนะครับ พอดีรถติดนะครับ เลยมาค่ำกันนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ทุ่มกว่าแล้วครับ คนเยอะมากเลยนะครับ เด็กน้อยขี่มอเตอร์ไซค์สี่คน ปิดก่อน เสียงมันจะเข้ามาแล้วก็ ใกล้ถึงประตูทางเข้าวัดแล้วนะครับทุกคนควันขโมงเลยนะครับ ของกินเพียบตรงนี้ ไป มากันหลานๆ เดินไปเดี๋ยวหาย ของกินเลยนะครับทุกคนของกินเต็มเลย ถึงแล้วครับ วัดบางพลีใหญ่ใน
พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระราชเสนาบดี
อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
หลวงพ่อจรัญวงศ์ดีสิริธรรมโมมีแต่ให้ นะครับเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ องค์หลวงพ่อทันใจ มีหลายสิ่งหลายอย่างพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับข้างวิหารทางด้านหน้าวิหารหลวงพ่อ วิหารเก่าของหลวงพ่อนะครับสาธุชนทุกท่าน ไปขอพรได้ หลังจากที่เดินชมทิวทัศน์ในรอบพระอุโบสถแล้วออกมาด้านนอก นะครับอยากจะร่วมทำบุญทำกุศลสิ่งต่างๆลอยเทียนสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกสะเดาะโรคสะเดาะภัย สะเดาะจงเหยียดจังไรอภิวันทเยก็ไปลอยเทียน เขาบอกว่าสว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรม สาธุชนทุกท่านเป็นโอกาสดีวันนี้ นะครับที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลมาทั้งครอบครัว ชวนสามีชวนภรรยามาเที่ยวงานประเพณีรับบัว พาลูกพาหลานไปเที่ยวสวนสนุกนะยิ่งช้ามาหมูรถไฟทางอ่ะร้อยหกสิบบาทนะครับ
ฮะ
กฐินถวายหลวงพ่อโตอ่ะคุณพ่อแลกด้านในก่อนอ่ะลูกแลกแลกสตางค์ นะครับหนึ่งพันแลกสตางค์ให้นี้เจอ อ่ะคุณพ่อนับก่อนนะพ่อนะสาธุสาธุอ่ะ
ผมไม่พูดอะไรนะครับทุกคนเพราะเสียงดังมากเลยครับ
แล้วพ่ออธิษฐานและใส่ตู้เลยร้อยหกสิบบาท
ผมจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ
สมเด็จหลวงพ่อโตองค์นี้พิมพ์เสมานะเออวันนี้มีโอกาสดีแล้วอ่ะคุณพ่อนับก่อนเออหกสิบร้อยหกสิบบาท อ่ะคุณพ่ออธิษฐานและใส่ตู้ก่อนนะภาพ
เออนี่นี่
นี่แหละเขาบอกว่าการสร้างบุญสร้างกุศลต้องอธิษฐานเพราะว่ากว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์มันแสนจะเหนื่อยเหงื่อใครย้อย
ซื้อไก่ย่างเนี่ย
แปดชั่วโมงเต็มนะ ทำหน้าที่การงานภาระของเรา นี่แหละภารกิจแต่ละวันแต่ละวันไม่เหมือนกัน บางคนก็อยู่ห้องแอร์ บางคนก็ตากแดด เหมือนโคศกนี่แหละตากแดดทั้งวัน นะวันนี้ก็เพิ่งจะมาใช้ถวายเสียงเพราะว่าติดหลวงพ่อนิ่ม วันสุดท้ายที่พระลงปฏิโมกข์คาถาพระปฏิโมกข์ภายในพระโบสถสมัยนั้น นะหลวงพ่อโตได้อภินิหารนุ่มนิ่มเหมือนเนื้อมนุษย์ เหมือนเนื้อเราหนึ่งครั้งผมนี่ไปทำความสะอาดกับองค์ท่านเลยพูดแล้วขนลุกจับด้านหลังสะโพกนิ่มกดตรงไหนก็นิ่ม คนเขากล่าวหาว่าท่านติดทองเยอะ สมัยนั้นวัดบางพลีที่ลำบาก นะครับองค์หลวงพ่อโตนี้ดำไม่สุดเหมือนตอนนี้ นี่แหละด้วยความศรัทธาอภินิหารของหลวงพ่อ วัดบางพลีใหญ่ในก็เจริญเจริญรุ่งเรืองสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ แล้ววันนี้มีโอกาสดีแล้วก็เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านร่วมบริจาคทรัพย์ของท่าน
ไม่รู้ดิ
เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งชำรุดทรุดโทรม จะซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อก็ดีเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
เอาน้ำอะไร
บูชาแต่องค์หลวงพ่อโต บูชาแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละและจะซื้อที่ดินและหรือว่าจะลอยเทียนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการสร้างบุญเอาไว้ในบวรพระพุทธศาสนา สร้างบุญติดเนื้อติดตัวเอาไว้ของท่าน คนเราเขาบอกว่าอายุหมดหมดไป เขาบอกว่าสาธุชนทุกท่านให้มีความสุขความเจริญให้มีความรุ่งเรือง
ฮะ ไม่ได้ต้องออกนู่นแล้วก็เลี้ยวทางนี้
รุ่งเรืองเจริญที่หน้าที่การงานการค้าการขาย
ทางที่เราออกนี่รถเมื่อกี้
ลูกหลานรับราชการขอให้ได้เคลื่อนเงินเดือนให้ขึ้นนี่แหละก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเกิดม ชาตินี้ ก็จากการพระมารดาอาการครบสามสิบสองก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว เป็นบุญตาบุญใจที่เราได้มาไหว้พระขอศีลขอพรบารมีองค์หลวงพ่อโต ที่ศักดิ์สิทธิ์วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงเทศกาลงานประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลก นะครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาและมีความประสงค์จะแจกแบงค์ร้อยมีแบงค์ร้อยเอามาแจกแบงค์ย่อยซะก่อนเพื่อสะดวกในการทำบุญของสาธุชนทุกท่าน
ออกนู้น
ส่วนปฏิทินนั้นใบใหญ่ใบโต ปฏิทินหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ในใกล้จะหมดแล้วนะครับเป็นของขวัญของฝากจาก ท่านพระเดชพระคุณอยากจะมอบให้
โอ้สวยมาก
นะแต่กลัวไม่พอก็เลยขอศรัทธาคนละหนึ่งใบเอาปัจจัยคนละหนึ่งร้อย เอามาสร้างซื้อกระเบื้องมุงหลังคาจตุมุข องค์เทพพระพรหมสี่หน้า นะครับอยู่ทางด้านหน้าศาลามิตรสัมพันธ์ ท่านบางทีมาวัดหลวงพ่อจะเห็นศาลาองค์พระพรหมเก่า ตอนนี้จัดสร้างขึ้นมาใหม่ต่อ พิมพ์เสมาด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อด้านหลังจะเป็นยันอิติปิโสร้อยแปดยันเมตตามหานิยมเอาได้สตางค์ก่อนนี้นะ
เฮ้ย ไปดูของเล่นหน่อยไหม
โอ้อนุโมทนาบุญสาธุสาธุบุญรักษาครอบครัวของคนที่บอกวันนี้ทำบุญกฐินสองร้อยบาทสาธุสาธุบุญรักษา
เนอะไปดูไหม
ขอให้ครอบครัวที่จะมีความสุขความเจริญ และให้มั่งมีสีสุขคิดหนึ่งสิ่งไหนสมความมุ่งมา่ปรารถนาสา
เฮ้ยเอาไก่นี่หน่อยเด็กๆชอบกิน เอาไก่ เอาไหมไก่
ธุสาธุด้วยบารมีองค์หลวงพ่อโต ที่มีฤทธิ์ล่องลอยน้ำมาขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ เงินทองไหลมาทักทาเลติพุทธังโททางเรือ และก็จะอัญเชิญหลวงพ่อนั้นแห่องค์หลวงพ่อทางน้ำ ในวันพรุ่งนี้ นะครับเวลาเจ็ดโมงครึ่ง นะครับก็จะได้อัญเชิญ อาราธนาท่านพระเดชพระคุณนะครับในวันพรุ่งนี้ท่านเจ้าคุณพระราชเสนาบดีหลวงพ่อจรัญยาตีสุตโม เจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการเจ้าอาวาสวัดบางพลีในพระรามหลวงประธานฝ่ายประธานฝ่ายสงฆ์
ไหนอะ
การจัดงานประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลก ให้เป็นเรือ
ฮะ
และพ่อค้าตลาดโบราณบางพลีของเรา
ฮะ
ครับในวันพรุ่งนี้จะมีการแห่หลวงพ่อทางน้ำ
ไม่มีรุ่นของกล้าดิ
แห่ไปทางทิศตะวันตกและสู่ยังตลาดโบราณบางพลีสู่วัดบางพลีใหญ่กลางวัดพระนอน และก็ไปจบกันเขื่อนทดน้ำนะไปไม่ได้นะครับถ้าหลังจากนั้นแล้วจะมี สาธุชนคอยต้อนรับถวายพระป่า
ขอทางด้วยครับผมด้านหน้าครับด้านหน้าครับ หันหลังมาดูสักนิดนะครับ
พระป่า
หันหลังมาดูสักนิดนะครับผมหันหลังมาดูครับ
ต้นพระป่า ไหลบ้านด้วยกันสาธุชนก็ตั้งขบวนรอรับตั้งต้นโอบูชาของหลวงพ่อ
หันหลังมาดูครับ มีรถมานะครับผม หลบด้วยนะครับ
มาทางนี้มั้ง
ในวันพรุ่งนี้
แล้วที่จะไปยกหลวงพ่อโตนะครับ
หลังจากนั้นก็อาราธนาหลวงพ่อกลับสู่ทิศตะวันออก
หลบรถด้วยนะครับผมหลบรถด้วย ขอทางที่หนึ่งขอทางที่หนึ่งครับผม
ไปบูชา